สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลักษณาลาเตียไพบุญ ชื่อเล่นชื่อน้องยูกิ อายุ4 ขวบ 6 เดือนค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงแม่ไก่ค่ะ
ค่ะ จัดไปเลยค่ะ
แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูสแหนและปูนา กับปูม้าปูทะเล เต่านาและเต่าดำ
ต่อ
อยู่ในน้ำก็จอระเข้ปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี
จบแล้วเนาะเอาผู้ใหญ่ต่อสิ
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ชายของคอ
ใส่ ไฟ
ใส่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู
ไฟใจ
จากไข่ลงเรือไป ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ไม่ใช่อยู่ใต้ต่างเตียง
บ้า
ป้าไปที่ใหญ่บัวหูตามัวมาใกล้เคียง
เล่า
เล่าท่องอย่าละเรื่อง20 ม้วนจำจงดี
ตบมือให้ตัวเอง เก่ง สำหรับวันนี้ก็ขอจบการ present แต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยิ้มสวยๆกัน ยิ้มตาโตให้หน่อยสิ <laughs> บอกมือบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย